แล้วนะคะวันนี้เราเปิดบ้านต้อนรับนะคะเหล่านักแสดงนะคะจากภาพยนตร์เรื่องบอสฉันขยันเชือดนะคะสวัสดีนะคะสาวสาวสา
สวัสดีค่
สวัสดีค่
วนะคะ
ะสวัส
ะ
มุกดาไอซ์แล้วก็ผักกาดด้วยนะคะให้ทักทายคุณผู้ฟังหน่อยกล้องเราใหญ่ๆด้านนู้นเลยค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ใครได้ยินเสียงนะคะรีบเปิด Facebook Live Fanpage FM 103.5 เลยนะมาเจอนะคะสาวสวยนะจะได้อารมณ์ดีในยามบ่ายวันนี้นะคะเอาวันนี้มากับภาพยนตร์เรื่องบอสฉันขยันเชือด นะคะขอเรื่องย่อสักนิดสิคะมันขยันเชือดยังไงคะ
ค่ะใช่ อุ้ยย่อ
เอาย่อๆนะหรือย่อไม่ไหวมันเยอะจัด
อ้าวย่อย่อก็คือภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเอาบอกแนวก่อนว่ามันเป็น
อ่าอ่า
comedy ฆาตกรรม
อืม โอ้
ซึ่งแปลกเพราะว่าหนังไทยยังไม่ค่อยได้ทำแบบนี้เนาะ
เออ อ่า
ก็เลยเอาจะอธิบายยังไงดีอะ ค่ะอ่ะ
<laughs>
ประกาศ
เอาประกาศค่ะประกาศ
ประกาศบริษัทเราชื่อบริษัทอะไรบอกเขาไปสิ
เออ
บริษัทนกกระทาคู่ค่ะ
เออ <laughs> โอเค
ฟังก็ขำแล้ว
เออ
นั่นคือความ comedy แต่ยังมีอีกก็คือเอาเรื่องราวง่ายๆเลยคือมันมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในออฟฟิศค่ะ
อ่า อืม
เราก็เลยมีการสืบสวนสอบสวนว่าใครเป็นฆาตกรตัวจริง
อืม อืม อ่าซึ่งในเรื่องบุคคลที่เราสงสัยคือพี่ก้องสหรัฐในเรื่องใช่ไหมที่เป็นบอสเรา
อ่า คือสำหรับตัวเนี่ยตัวโบกี้ในเรื่องไม่สงสัยเพราะว่าเรา
อืม ไม่สงสัย
ไม่ชอบเผือกเราก็คือเราก็อยากทำงานแล้วเนาะอยู่สวยๆแบบว่า
เออเออ
เอออยู่ในออฟฟิศอยู่ฝ่าย PR ฉันก็โอเคแต่ว่าสองคนนี้เขาเนี่ย
เออเออเออ
ก็จะเป็นฝ่ายที่
ฝ่ายที่สงสัยค่ะ
สงสั
สงสัย
ยอ๋อมันก็เลยเกิดเรื่องราวการที่ต้องไปสืบสวนค้นหาว่าตกลงมันฆาตกรอะไรยังไงกันไหมนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วแต่ละคนรับบทเป็นใครคะแล้ว character เป็นยังไงกันบ้างอ่ะมุกดาก่อนอ่ะ
ค่ะตัวมุกรับบทเป็นเมษาค่ะเป็น
อืม
พนักงานออฟฟิศอยู่แผนกจัดซื้อค่ะก็จะเป็นแบบสาวแบบ
อืม
ขี้เกียจขี้เกียจหน่อยอะไม่ค่อยตั้งใจทำงานไม่ได้ขี้เกียจหรอกค่ะแต่แบบ
เออ
ใส่อู้
มี
อ่า
ใช่สายอู้เป็นคนที่แบบทำตามคนอื่นทำตามพี่ไอซ์ได้รับสารใครมาก็ทำตามนั้นจะเป็นคนแบบ
อ่า อืม
ไม่ค่อยมีความรู้สึกในการอยากทำงานแต่ชอบเรื่องที่จะแบบ
อ่า อ่า
สงสัยคนอื่นชอบที่จะสืบค้นหาอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาจะชอบแนวนี้
อ่าสายสืบสายสืบอะไรอย่างงี้อ๋อแต่ว่าเรื่องการทำงานเฉยๆฉันเฉยๆอ๋อโอเค
ใช่ เฉย
<laughs> แล้วไอซ์ล่ะคะ
ไอ้รับบทเป็นโบกี้ค่ะ
อืม
ๆของหนูนี่มีแค่กั้นขำพี่เผือก
<laughs> ยากสุดของเรื่องนี้แล้ว
มันก็ยากสุดแล้วพี่หนูแบบเอ้ยพี่เผือกพี่ทำอะไรก็ได้ให้หนูหยุดขำได้ปะ
เขาตามบทหรือเขานอกบทนะ
คือเขาตามบทค่ะแต่บางทีถ้าแบบบางที
เออ
dialogue อ่ะเราดิ้นได้ไงคะพี่เผือกเขาก็จะดิ้นแต่สุดท้ายเขาก็จะกลับมาได้แต่เราเนี่ย
อืม เออเออ โอ้ เออ
ไปแล้วนะหลุดละขำละก็แบบพี่หนูขอโทษ
ไปละ เออ นั่นคือสิ่งที่ยากสุดเออว่ะเออก็ยากเหมือนกันเนาะอ่ะไอซ์ล่ะไอซ์ล่ะ
กับพี่เผือกเคยชินแล้วค่ะด้านชามากๆค่อนข้างด้านชา
เออ